มาครับอยู่กับผม MSK และนี่คือเกมการ์ดใหม่ที่ผมรอคอยมากๆ Pokemon TCG Pocket วันนี้มาโม้ให้ฟังเกี่ยวกับรายละเอียดของตัวเกมและเวอร์ชัน Soft Launch ที่กำลังจะปล่อยให้เล่นวันพฤหัสนี้ เกริ่นก่อนว่า Pokemon TCG Pocket นะครับเป็นเกมที่ผมพูดได้เลยว่าทำออกมาล้อกับกระแสความสำเร็จของ Marvel Snap แบบเต็มๆเลย เป็นเกมการ์ดที่ใช้เวลาในการเล่นไม่นานนะครับประมาณ 3-5 นาทีเท่านั้น ซึ่งเกมการ์ดของโปเกมอนมีมานานละที่เรารู้กันก็คือจะเป็น Pokemon TCG Live หรือว่าจะเป็น Pokemon TCG แบบออนไลน์เวอร์ชันปกตินะครับ หรือว่าจะเป็นโปเกมอนที่เราเคยเห็นกันขายตามเซเว่นอ่ะเป็นโปเกมอนการ์ดเกมแบบการ์ดเกมจริงๆแบบ physical นะครับ แต่ว่าของพวกนี้ครับมันก็มีความซับซ้อนในการเล่นกฎกติกาที่ผู้เล่นใหม่ๆจะจ้ำเข้าไปเล่นเนี่ยมันค่อนข้างยากนะหรือว่าตัวของราคาของการ์ดเองอะไรเงี้ยครับมันก็ค่อนข้างแพงโปเกมอนเขาเลยเล็งเห็นจุดนี้จับกระแสที่ Marvel Snap ทำเกมการ์ดใช้เวลาสั้นๆเล่นง่ายๆนะครับก็เลยเฮ้ยเรามีวัตถุดิบอยู่แล้วเราลองเอาออกมาทำบ้างดีกว่า เจาะตลาดผู้บริโภคสมัยใหม่นะครับแล้วก็เนี่ยแหละเข็นออกมาเป็น Pokemon TCG Pocket และก่อนที่ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับตัวเกมให้มากกว่านี้นะครับ จริงๆแล้วทุกคนสามารถรอที่จะสัมผัสกับ Pokemon TCG Pocket เองได้นะครับ ที่เวอร์ชัน Soft Launch แต่ว่าเวอร์ชัน Soft Launch เนี่ยจะเป็นของประเทศนิวซีแลนด์นะครับ ปล่อยวันที่ 26 ถ้าเกิดว่าเวลาตามประเทศไทยก็ประมาณ 2 ทุ่ม ซึ่งการที่คุณจะเข้าเล่นเวอร์ชัน Soft Launch ได้นะครับ ก็ง่ายๆ คือบินไปที่ประเทศนิวซีแลนด์นะครับ ไปเล่นที่นู่นเลย อันนี้ผมหยอกๆนะครับ คือถ้าเป็น iOS วิธีง่ายๆ ก็คือเปลี่ยน ตัวของ location ประเทศที่ตัวเองอยู่เนาะใน App Store ให้เป็นนิวซีแลนด์แล้วก็โหลดแอปมาเล่นได้ ส่วนของ Android เนี่ย ถ้าเกิดว่ามีอะไรพลิกโผนะครับ ก็จะใช้วิธีในการโหลด APK ในการดาวน์โหลดแล้วมาเล่น อาจจะมีติดเรื่องของ VPN อะไรอย่างนี้ก็อาจจะ ใช้ VPN นิวซีแลนด์ในการเข้าเล่นได้ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ทีนี้ครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากรอตัวเกมเวอร์ชัน APK อะไรเงี้ย ลองติดตามช่องผมไว้ก็ได้นะ เดี๋ยวผมจะทำคลิปโหลดตัว Pokemon TCG Pocket แบบละเอียดอีกทีหนึ่ง แต่ก่อนที่จะตัดสินใจนะครับว่าจะเล่นหรือไม่เล่นก็ลองฟังผมดูแล้วกันว่าภาพรวมของตัวเกมเนี่ยมันเป็นยังไง ผมขอเริ่มจากระบบ Battle ก่อนนะครับ ระบบ Battle เนี่ยผู้เล่นจะได้จัด deck 20 ใบ ใส่การ์ดแต่ละใบซ้ำได้2 copies นะครับ เริ่มเกมมาเนี่ยจั่ว 5 แล้ววางโปเกมอนในโซนต่อสู้ โซนต่อสู้เนี่ยมันจะแบ่งเป็น 2 โซนครับซึ่ง Active Zone นะครับมันก็จะเป็นโซนที่เราเอามอนไปวางไว้ เพื่อที่จะโจมตีหรือว่าถูกโจมตีนั่นแหละ ส่วน Bench Zone ก็เป็นตัวสำรองนะครับ เวลาที่มอนตัวข้างหน้าเราตาย เราก็ขยับตัวข้างหลังขึ้นไปอยู่ข้างหน้า เดี๋ยวมันก็จะมีเอฟเฟกอะไรหลากหลายเกี่ยวกับ 2 โซนเนี่ยแหละให้เล่นกันทีหลัง คิดภาพตามง่ายๆครับ ถ้าใครเคยดูอนิเมะโปเกมอนหรือว่าเล่นเกมโปเกมอนเนี่ยมันก็จะมีทั้งโปเกมอนที่กำลังต่อสู้อยู่กับโปเกมอนที่รออยู่ในโปเกบอลใช่ไหมเวลาที่ตัวอยู่บนสนามมันแพ้ไปอย่างเงี้ยครับเราก็ส่งตัวใหม่ออกไปสู้แทนประมาณนั้นเลย การ์ดโปเกมอนนะครับจะโจมตีได้นะครับ มันจะมีความต้องการการใช้ Energy ในการตีอยู่ และ Energy ของเกมเนี่ยครับมันจะขึ้นให้ที่ขวาล่างของจอ ทุกๆ turn ของเรานะครับ ส่วนการ์ดอื่นๆนะครับที่นอกจากจะเป็นการ์ดโปเกมอนเนี่ยมันก็จะมีการ์ดที่เรียกว่าเทรนเนอร์นะครับซึ่งเทรนเนอร์เนี่ยมันก็จะมีทั้งการ์ดที่เป็น item และการ์ดที่เป็น supporter นะครับถ้าเทียบกับเกมอื่นง่ายๆ ก็จะเหมือนอารมณ์ประมาณเวทมนต์หรือกับดักอะไรประมาณนั้นนะครับช่วยในการให้เราเนี่ยพลิกแพลงได้หลายตลบขึ้นทำ combo ได้สนุกสนานมากขึ้น ส่วนการแพ้ชนะนะครับจะอยู่ที่พลังชีวิต ผู้เล่นแต่ละฝั่งนะครับจะมีพลังชีวิตคนละ 3 ถ้าเกิดว่าเราทำโปเกมอนอีกฝ่ายนะครับแตกได้นะครับ อีกฝ่ายก็จะเสียพลังชีวิต 1 แต่ถ้าเป็นโปเกมอน EX นะครับซึ่งมันก็เป็นโปเกมอนที่เก่งกว่าปกติ ก็จะเสียพลังชีวิตถึง 2 แต้มนะครับ ส่วนใครพลังชีวิตหมดนะครับ คนนั้นก็จะเป็นคนที่แพ้ไป ก็ต้องบอกตรงๆนะครับว่าน่าเสียดายที่ตอนนี้เกมกำลังจะปล่อยนะครับ จะไม่มี rank mode ให้เล่น ก็จะยังมีแค่โหมดจับคู่ทั่วๆไปนะครับ แต่ก็ดีหน่อยตรงที่มีระบบจับคู่กับเพื่อนนะครับ เล่นกับเพื่อนได้ ส่วนของแถมอีกเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็จะมีเป็นการเล่นกับบอทนะครับ โดยการเล่นกับบอทเนี่ยเราไม่ต้องมี deck ของตัวเองก็ได้ เราสามารถใช้ deck เช่านะครับที่เกมจัดมาให้เนี่ย เอา deck พวกนี้ครับมาตบบอทได้เลย ก็ไม่ต้องกลัวว่าผู้เล่นใหม่ อยากที่จะฝึกอยากที่จะอะไรก่อน ยังไม่มี deck ก็เอา deck พวกนี้ครับยืมเข้ามาได้ ส่วนอีกระบบหนึ่งที่ต้องบอกเลยว่าจี๊ดจ๊าดสะใจมากนะครับ ถูกใจสายฟรีสุดๆ นั่นคือระบบสะสมการ์ดนะครับ เกมนี้นะครับจะมีแพ็คให้เปิดฟรีนะครับทุกๆ 12 ชั่วโมง วันละ 2 ครั้งนะครับ แพ็คหนึ่งเนี่ยก็จะเปิดได้การ์ด5ใบ ต้องเตือนตรงนี้นิดนึงนะครับว่าเกมนี้นะครับจะไม่มีให้ซื้อแพ็คหลายๆแพ็คแล้วเอามาเปิด แต่จะใช้ระบบที่เรียกว่า Pack Hourglass แทนนะครับ นั่นก็คือนาฬิกาทรายเพื่อที่จะร่นเวลาในการให้เราได้เปิดแพ็คได้ไวขึ้น อีกตัวช่วยหนึ่งนะครับในการที่ทำให้คุณได้เปิดแพ็คได้ไวนะครับเขาจะมีสกุลเงินอีกอันหนึ่งที่เรียกว่าโปเกโกนะครับ อันนี้ก็คือต้องเติมด้วยเงินจริงเท่านั้นนะตอนนี้เท่าที่รู้นะครับ ใช้ในการเร่งเวลาเปิดแพ็คให้ไวขึ้นเหมือนกัน 1โปเกโกเนี่ยสามารถเร่งเวลาให้เปิดแพ็คได้ไวขึ้น 2 ชั่วโมงนะครับ ถ้าอยากเปิดสัก 10 แพ็ค ก็คิดเป็นเงินประมาณ 60 โปเกโก ถ้าคิดเป็นเงินไทยตอนนี้น่าจะประมาณ 400 บาทนะครับ บวกลบค่าเงินช่วงนี้แข็งนะครับ ก็จะเติมถูกหน่อย และนอกจากที่เปิดแพ็คนะครับ จะได้การ์ด 5 ใบ เกมยังจะแถม 10 โปเกพอยต์นะครับ ต่อการเปิดแพ็ค1ครั้ง โดยเราสามารถเอา point พวกนี้ครับไปแลกการ์ดที่เราต้องการได้เลย เราอยากได้การ์ดอะไรนะครับ ใช้ point พวกนี้ craft การ์ดใบนั้นได้เลย ถึงเราเกลือในเกมกาชาก็จริง แต่เรายังเอา point ตรงนี้ครับ ไปแลกเป็นการ์ดที่เราต้องการได้เลย เพิ่มเติมอีกเรื่องนะครับ นั่นคือระดับความยากของการ์ดครับ Diamond คือการ์ด art แบบธรรมดานะครับ ยิ่งมีจำนวน diamond ที่ข้างล่างซ้ายนะครับ ที่ทุกคนเห็นเนี่ยเยอะๆนะครับ การ์ดใบนั้นก็จะยิ่งหายาก ส่วนรูปดาวก็เหมือนกับสัญลักษณ์ diamond ครับ นั่นก็คือระดับความยากเหมือนกัน แต่จะเป็นระดับความหายากของการ์ดที่มัน art การ์ดสวยๆนะครับ หรือว่าเกมเนี่ยเขาพยายาม present การ์ดสวยๆแบบนี้อย่างมากเลยคือการ์ดประเภท Immersive นะครับ ซึ่งเป็นการ์ดที่หายากสุดๆ ส่วนนี้ก็คือ rate กาชานะครับ ในการที่เราจะเปิดแพ็คเนี่ยก็ไม่ได้ง่ายสักเท่าไหร่นะครับ ในการเปิดได้ rare card แต่ แต่เกมยังใจดีครับ มีระบบที่เรียกว่า Wonder Pick นะครับ โดยระบบ Wonder Pick นะครับ มันจะเป็นระบบที่เราสามารถสุ่มได้การ์ดจากแพ็คที่ชาวบ้านชาวช่องเขาเปิดกันครับ เห็นเขาได้อารมณ์ก็คือแบบเห็นเขาได้ไง เราอิจฉาตาร้อนเราก็อยากได้ด้วยนะครับ ตัวอย่างเช่นนายเอ็มเปิดแพ็คได้ปิกาจูตัว rare นะครับ และการ์ดง่อยๆอีก 4 ใบใช่ไหมเราเห็นละมันได้ปิกาจูตัว rare เว้ย เราก็สามารถใช้ระบบ Wonder Pick นะครับ เพื่อที่จะสุ่มการ์ดจากแพ็คที่นายเอ็มเนี่ยเปิดได้ปิกาจูตัว rare นั้นไป แต่ว่าการสุ่มเนี่ยครับมันจะได้แค่ 1 ใบจากแพ็คของเขานะครับ นั่นหมายความว่ามันจะมีแค่ 1 ใน 5 นะครับ ที่เราจะสามารถได้การ์ดที่เราตั้งใจว่าเราจะเอานะครับ ก็สามารถดูได้จาก insert ที่ผมขึ้นนะครับ มันก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้เลย ซึ่งระบบนะครับเดี๋ยวเราต้องลองมาดูกันอีกทีนะครับ เพราะว่ามันต้องการสิ่งที่เรียกว่า Wonder Pick Stamina ในการมาเปิด Wonder Pick Algus อะไรอย่างเงี้ยครับ มันยังมีเยอะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเกมเต็มมาปุ๊บ ผมอาจจะมาเจาะอีกทีหนึ่ง อีกระบบหนึ่งนะครับที่เรียกว่าเป็นจุดเด่นของเกมนี้แล้วครับ present มาตั้งแต่ต้น มันก็คือระบบ trade ระบบแลกเปลี่ยนนะครับ ซึ่งถ้ามาปุ๊บเนี่ย มันก็จะน่าจะนะครับ อันนี้คาดการณ์เหมือนตลาดในโลกจริงที่ซื้อขายการ์ดแบบ physical นะครับ เราก็จะเห็นการ์ดบางใบที่หายาก การ์ดบางใบหาง่าย ราคาขึ้นลงแพงถูกตามกลไกตลาด อาจจะใช้สกุลเงินในเกมในการแลกเปลี่ยนนะครับ แพ็คในเกมหรือบางคนอาจจะไปแลกเปลี่ยนกันด้วยเงินเงินทองทองในชีวิตจริงก็เป็นไปได้หมดนะครับ และนอกจากเรื่องของความสวยงามของการ์ดนะครับ เกมก็ยังมีระบบ Shine Dust นะครับ ซึ่งเราสามารถเอาการ์ดซ้ำนะครับ ไปเปลี่ยนเป็น Shine Dust ได้ แล้วเราเอามาแลกเอฟเฟกต์สวยๆ ติดให้กับการ์ดนะครับ เอฟเฟกต์ฟุ้งฟิ้งกุ้งกิ้งกระดิ่ง ลูกแก้วอะไรเงี้ยติดให้กับการ์ดได้เลย และใครที่ยังชอบความสวยงามไม่พออีกนะครับ เกมยังมีการสะสมการ์ดในรูปแบบของอัลบั้ม แล้วก็สามารถเอาการ์ดไปวางตั้งเท่ๆ แบบนี้ได้ ย้ำอีกครั้งนะครับเกี่ยวกับ Soft Launch นะครับวันที่ 26 2 ทุ่มเวลาไทยนะครับ เปิดที่นิวซีแลนด์ก่อน แต่ว่าเดี๋ยวพวกเราคนไทยเนี่ยก็สามารถน่าจะมุดเข้าไปเล่นกันได้นะครับ ไม่น่าจะยากเกินความสามารถของท่าน ส่วนใครที่รอตัวเต็มนะครับ 30 ตุลาคม เปิด global ทุกประเทศนะครับ สามารถ register ไว้กับ App Store หรือว่า Play Store ได้ก่อนนะครับ สรุปสุดท้ายนะครับ ความเห็นส่วนตัวของผมกับเกมนี้คือน่าจะเล่นแน่ๆนะครับ เพราะว่าทำคลิปออกมาแล้ว เกมการ์ดโปเกมอนเนี่ยผมเล่นเวอร์ชันปกติอยู่นะครับ เล่นๆเลิกๆมันก็หลายปีละ ก็ต้องรอดูครับว่า Pokemon TCG Pocket เนี่ยมันจะทำให้ผมประทับใจได้หรือเปล่า โดยเฉพาะระบบ gameplay มันจะดึงดูดผู้เล่นที่ชื่นชอบเกมการ์ดขนาดไหน พูดตรงๆนะครับ แบบไม่อวยคือตอนนี้นะครับ gameplay ของ Pokemon TCG Pocket สำหรับผมยังดูจืดอยู่มาก เมื่อเทียบกับ Snap นะครับ Marvel Snap เนี่ยคือ gameplay ของ Marvel Snap เนี่ยดูแล้วสนุกตั้งแต่ก่อนจะเปิดจริงเลยครับ เล่นแล้วก็ <laughs> ยังรู้สึกสนุกอยู่นะครับ เพราะถ้าเกิดว่า gameplay สนุกนะครับ คนดูก็จะเยอะสตรีมเมอร์หรือว่า content creator นะครับ ก็อยากจะทำคอนเทนต์ออกมานะครับ มันก็จะเป็นการเพิ่มความดัง เพิ่มความ popular ให้กับตัวเกม และที่ทำได้ดีอีกอย่างนะครับ ก็คือระบบของการสะสมการ์ดนะครับ นี้ไม่ต้องบอกนะครับ อย่างที่ผมสาธยายเบื้องต้นคือมันว้าวมากนะครับ ระบบ trade ย้ำกันอีกทีว่าเกมนี้ trade มาปุ๊บ มีโอกาสปังได้สูง ขอแค่ความสำเร็จนะครับ ระดับ 1 ใน 10 ของ Pokemon Go อ่ะผมก็ว่าโคตรว้าวละ และผมคิดว่าถ้าดู potential แล้วนะครับ มันมีโอกาสเป็นไปได้อยู่เพราะว่าเกมมัน based on Pokemon นะครับ ฐานแฟนคลับทั้งไทยแล้วก็ทั่วโลกเนี่ยเยอะมาก คนเล่นการ์ดโปเกมอนในไทยเนี่ยไม่ใช่น้อยๆนะทุกคน ส่วนสายฟรีนะครับ ก็คิดว่าน่าจะรอดเหมือนกันนะ เหมือนกับ Marvel Snap แหละ คือมันเป็นเกมที่ใช้การจ่ายเงินนะครับ เพื่อที่จะ ก้าวหน้าได้ไวหรือที่เขาเรียกกันว่า Pay to Progress นะครับ ก็คือจ่ายให้ได้การ์ดไวขึ้นแหละ สุดท้ายทุกคนก็จะมีการ์ดพอๆกัน มั้งเร็วหน่อยแต่อาจจะช้ามากตามกำลังทรัพย์และความอดทนนะครับ ส่วนสายแข่ง e-sport และการแข่งขันนะครับณตอนนี้ Official ไม่ได้มีแผนอะไรสำหรับเกมนี้สักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ไม่แน่เกมที่มันจะมี e-sport หรือว่า ทัวร์นาเมนต์การแข่งขันอะไรตามมานะครับ มันมักจะเป็นเกมที่ มัน มีความนิยมอ่ะ เดี๋ยวสิ่งพวกนี้มันก็จะตามมาเองนะครับ อย่าง Pokemon Go เองก็เช่นกันนะครับ เปิดมาตอนแรกเขาก็ไม่ได้เน้นว่าคุณจะต้องไปแข่งขัน คุณจะต้องมี e-sport อะไรอย่างนี้ใช่ไหมสุดท้ายก็มี แถมอีกนิดนึงนะครับ เท่าที่ทราบจากวงในที่ไม่ใช่แอปรีวิวอาหารมาเนี่ย dev เขาบอกว่าเกมเนี้ยครับค่อนข้างที่จะทำตามเสียงเรียกร้องของผู้เล่น ว่าผู้เล่นอยากให้มีอะไรนะครับ เขาก็จะจัด ออกมาให้ ถ้าเป็นแบบนั้นก็ดีเลย ส่วนทางผมเองนะครับ ก็จะทำคลิปต่อๆไป และคลิปหน้านะครับ ผมจะมาสอนวิธีการเข้าเล่นเวอร์ชัน Soft Launch ละกัน และอธิบาย gameplay โดยละเอียดนะครับ หลังจากได้สัมผัสจริง อยากถามอะไรเกี่ยวกับ Pokemon TCG Pocket นะครับ คอมเมนต์ไว้ได้ ไว้เจอกันในไลฟ์แล้วกัน บ๊ายบาย